โฟมสองเม็ดนะคะ เม็ดหนึ่งมีประจุบวกอ่ะถ้าคุณ Kru Wun ภาพ เม็ดโฟมสองเม็ด เม็ดหนึ่งมีประจุบวกนะคะ อีกเม็ดหนึ่งมีประจุลบ นำมาวางใกล้กัน แต่ไม่สัมผัสกัน ข้อใดอธิบายเกี่ยวกับแรงไฟฟ้าระหว่างเม็ดโฟมทั้งสองนี้ถูกต้องอ่ะเรารู้ไหมคะ ทราบกันไหมว่าแรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นแรงไม่สัมผัสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ต้องมาสัมผัสกัน มันก็จะเกิดแรงได้ ซึ่งแรงไฟฟ้าก็จะแบ่งเป็นแรงดึงดูด แล้วก็แรงผลักนะคะ แรงผลักก็จะเกิดขึ้นกับประจุที่มันเป็นประจุเดียวกัน อันนี้อาจจะเป็นบวกบวกหรืออาจจะเป็นลบกับลบก็ได้ ส่วนแรงดึงดูดก็ต้องเป็นประจุต่างชนิดกันนะคะ ถึงจะเกิดแรงดึงดูด ดังนั้นนะคะ เขาบอกว่าสองเม็ดโฟมนี้นะคะ เม็ดโฟมสองอันนี้ถามหาข้อที่ถูกใช่ไหมคะ ถ้าเป็นข้อที่ถูกก็ต้องเกิดแรงอะไรคะ เกิดแรงดึงดูดค่ะ เพราะว่าเป็นเม็ดโฟมที่มีลักษณะประจุนะคะ ที่ต่างกัน ข้อที่สิบ ปิตินะคะ ไปวัดแล้วตีระฆังใบหนึ่ง พบว่าเสียงระฆังที่ได้ยินนะคะ ดังเกินไปและรู้สึกว่าเสียงที่ออกมาสูง ดังแล้วก็สูง แสดงว่าการที่ได้ยินเสียงดังหรือเสียงเบาเนี่ย แสดงว่าเขาน่ะตีแรงนะคะ ตีด้วยแรงที่มากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเสียงออกมาสูงเกิน ถ้าเสียงออกมาสูงเกินเนี่ย จะขึ้นอยู่กับขนาดนะ ถ้าเป็นขนาดใหญ่นะคะ เสียงจะทุ้ม ถ้าขนาดเล็กเนี่ย เสียงของเขาเนี่ยจะแหลมหรือว่าเสียงสูงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเดาได้ว่าระฆังที่ปิติตีก็คือระฆังใบเล็ก แล้วก็ตีด้วยแรงที่ขนาดมากนะคะ หรือว่าหลายนิวตันเลย เพราะหน่วยของแรงก็คือนิวตันใช่ไหมคะ ทีนี้เขาถามว่านะคะ เขาถามดังนั้นเพื่อให้ได้ยินเสียงที่ค่อยกว่าเดิม ถ้าได้ยินเสียงที่ค่อยหรือเบากว่าเดิม เราต้องตีให้มันเบาลงก็คือออกแรงน้อยลงอ่ะแล้วเสียงที่ออกมานะคะ ให้ต่ำลง ถ้าเสียงต่ำลงเนี่ย เราก็ต้องใช้ระฆังใบใหญ่กว่าเดิมใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ตีด้วยแรงที่น้อยกว่าเดิม และใช้ระฆังใบใหญ่กว่าเดิม คำตอบของข้อสิบก็คือ แรงน้อยกว่าเดิม ระฆังใบใหญ่กว่าเดิม ตอบข้อที่หนึ่งค่ะ